ตอนนี้กำลังขนไม้ขึ้นรถจ้า ขนไม้ขึ้นรถนะคะ เร็ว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 พนักงานขนไม้ขึ้นรถ อ้าวเร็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 วหน่อย รีบ กำลังเอาไม้ขึ้นรถจ้า บรรยากาศลมแรงมากในป่ายูคา เร็ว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 ขนไม้ขึ้นรถพ่วงจ้า ตานี่เก่งจังเลย เร็ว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 หน่อย ลมแรงมาก บรรยากาศในป่ายูคา